วันนี้นายกก็ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ครับว่าที่ประชุมครม.เห็นชอบคำถามประชามติซึ่งเป็นคำถามของครม.แล้วก็เลยส่งให้กกต.นะตามแนวทางที่อาจารย์บวรศักดิ์ นะได้มีการเปิดเผยก่อนหน้านี้ นะ นี่ครับวันนี้ก็ชัดเจนส่วนเลือกตั้งแปดกุมภาพันธ์นะก็ขึ้นอยู่กับกกต.พร้อมทำวันเดียวกันเลยนะก็เป็นเรื่องของกกต.แล้วหลังจากนี้ นะมันจะได้ไม่เสียงบประมาณวันนี้นายกก็บอกว่า สี่พัน ล้านนะเท่าที่ฟังมา
ค่ะ
ไม่อยากให้เสียงบประมาณโดยใช่เหตุก็จัดวันเดียวกันไปเลย นะส่วน เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่
ความสะดวก
ประชามติว่ายกเลิกไหมเนี่ย
งบประมาณด้วย
นะชัดเจนแล้วว่า ไม่ทำในวันเลือกตั้งใหญ่
ค่ะ
แต่ภูมิใจไทยจะมาเป็นนโยบายหาเสียงด้วยหรือไม่
ผมฟังมาคือ สี่พัน
หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยคุณอนุทินบอกว่าเป็นไปได้เพราะพรรคชัดเจนเรื่องนี้อยู่แล้ว
เป็นไปได้ครับ
ชัดเจนก็คือยกเลิก
ใช่
นะ
เคยมีแถลงการณ์ด้วย
เคยมีแถลงการด้วยแต่ตอนนี้เป็นรัฐบาลรักษาการทำไม่ได้
ค่ะ
จะไปทำประชามติก็อาจจะมีปัญหาอีกตอนนี้
อืม
เพราะฉะนั้นก็อาจเอามาเป็นนโยบายพรรคเลย
ค่ะ
พรรคอื่นก็เหมือนกัน
ควรจะนะ
นะ ถ้าท่านมีจุดยืนยังไงไม่ยกเลิกก็ไม่ยกเลิก
อืม
ก็บอกประชาชนไปเลย
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องการเมืองการเลือกตั้ง